แกง
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมาแล้วมาแล้วนี่ก็มาล้างเห็ดฟางครับ ล้างเห็ดฟางให้สะอาดสะอาด ใส่ถ้วยใส่ชามโอ้ยได้หลายอยู่เด้อ นู่นพอดีละเข้าเห็ดฟางมาขายอยู่บ้านก็สนับสนุนกันเนาะเห็ดฟางเห็ดเฟียงเนี่ยนะครับเนี่ย เอามาทำอยู่ทำกินย้ำคำเมนูบ้านๆมื้อนี้ มากินมาแซ่บมานัวมาชิมมาออเดิร์ฟน้ำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มาล้างผักหวานครับผักหวานโอ้นี่ก็ซื้อคือกันเขาก็มาขายอยู่บ้านคือกัน ล้างทำความสะอาด ก่อนทำอยู่ทำกิน อาหารเมนู บ้านบ้านครับ เมนูตามประสาบ้านปลาปะ ขายขวดกินอยู่ง่ายๆแซ่บๆแบบพอเพียงพอเพียง
มีกิน
มาซอยหัวตะไคร้
วันนี้กิน
ใบมะกรูดเนาะหัวตะไคร้ใบมะกรูดฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นส่วนผสมของแกง แล้วก็มาตามด้วยนี่ครับ หัวกระเทียมทุบหุ่นตีกลิ่นหอมของหัวกระเทียม ใส่ลงไปน้ำ เพิ่มรสชาติความหอมหัวกระเทียมครับ มาตามด้วยหัวหอมแดงทุบ นี่เพิ่มความหอมได้กลิ่นหอมนัวๆของหอมแดงเพิ่มลงไป นี่ก็มาตามไปด้วยเม็ดพริกสุกหั่นซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพิ่มความเผ็ด เข้ากับแกงสักนิดหน่อย มาครับพร้อมทำอยู่ทำกินกันแล้วมื้อนี้ ทำกินง่ายๆแซ่บๆนี่ครับเครื่องแกง มีด้วยผักหวาน
มันจะได้
นี่ก็ยอดผักสะเดาเนาะยอดผักสะเดากะเจียวไปลวกไฟสักหน่อยจะได้ไปใส่ในแกงพร้อมเนาะตามสูตรโบราณ นี่ก็เห็ดฟาง เห็ดฟางก็จะมาหั่นซอยครึ่งผ่าครึ่งเนาะจะได้พอดีปากพอดีคำนี่ ตามสูตรบ้านๆแบบเก่าแบบแก่ที่แม่เคยทำอยู่ทำกินผมเคยอยู่เคยกินมาแต่เด็กหน่อย กินมื้อไหนก็แซ่บมื้อนั้น ของชอบของอยากครับ จำแซ่บแบบวิถีบ้านบ้านปาปะขายขวด ตั้งหม้อน้ำเดือดครับใส่เกลือลงไปนิดหน่อยจดจดแค่นี้ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวจะเค็มเพราะว่าแกงเห็ดนี่เขาบ่มีความคาวเท่าไหร่ มาใส่ลงไปด้วยเครื่องแกงเทลงไปเลย
อยากจะ ใส่
รอให้น้ำเดือดให้ กินสมุนไพรนี่เขาได้กลิ่นหอมทั่วหม้อสักหน่อยเนาะนี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่นานไม่นาน
อยากใส่ระปี
เรียบร้อยค่อยปรุงเพิ่มครับ มาใส่ตามไปด้วย
ผักหวาน
นางเอกของเราผักหวานนุ่นครับใส่ตามชอบเลยชอบกินเยอะๆมีประโยชน์มีวิตามินเป็น
เดี๋ยวมันจะยอก
อาหารปลอดสารพิษเกิดเองตามธรรมชาตินี่
เดี๋ยวมันจะยอกกินไม่ได้นานเลย
เขาก็ปลูกต้นเอาไว้อยู่ข้างนาอยู่กับนาอยู่กับสวนนู่นเนาะนี่เขาเกิดเองมาตามฤดูกาลแกงผักหวาน ใส่เห็ดฟางเห็ดฟางกัน สดๆใหม่ๆเลย แกงผักหวานใส่เห็ดฟางของแซ่บคู่กัน ไม่ลืมเลือนกินมื้อไหนก็แซ่บมื้อนั้น
ตั้งก่อน
กินมาแต่น้อยจนถึงบัดนี้แล้ว
มันเดือดก่อน
ก็อายุหลายแล้วก็ยังแซ่บวะกินหอมหวนชวนหิวเลยเนี่ยกินสมุนไพรกิน ผักหวานกินเห็ดฟางใส่ลงไปต้มเข้ากันนี่
เดือด
จวดจวด ว้า ขนาดยังบ่เรียบร้อยยังบ่ได้ปรุงเครื่องนะกินยังหอมชวนหิวขนาดนี้ครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ยอดผักสะเดาเอามาล้นไฟสักหน่อยครับนี่ตามสูตรโบราณที่แม่ผมบอกเนาะ แต่ว่าแกงผักหวานนี่ก็ต้อง เอายอดสะเดาอ่อนล้นไฟมาใส่เพิ่มลงไปน้ำแบบสูตรโบราณบอกว่าใส่ลงไปแล้วนี่จะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะ นี่ก็สูตรเก่าๆสูตรโบราณโบราณนั่นแหละเขาพาทำกินเนาะ นี่ก็ต้องรับฟังรับชมรับเชื่อฟังกันไปเนาะใส่ลงไปแล้วก็จะมีความขมเพิ่มนิดหน่อยน่ะ ก็แซ่บเข้ากันดีขนาดอยู่แล้วเนาะ นี่สูตรเก่าๆเขาเคยทำกินทำอยู่ ยังไงก็บ่ลืม ยังไงก็แซ่บก็แซ่บ มีประโยชน์ มีคุณภาพ แจ่มๆ ครับ
เอาปลาผง
นี่ครับ ขาดบ่ได้พระเอกของเรา คือน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนัวๆ ใส่ลงไปเลย ได้กลิ่นหอม ได้กลิ่นนัว รสชาติจัดจ้านของน้ำปลาแดกนี่ครับ ใส่กินกับแกงนี่ขาดบ่ได้ ต้องใส่ประจำ ความแซ่บขึ้นอยู่หม่องนี่แหละครับนี่ มาปรุงรสชาติเพิ่มด้วยน้ำปลา เพิ่มความเค็มตามใจชอบลงไปพอดีนิดหน่อย ตามไปด้วยผงนัว หรือผงชูรสนี่แหละครับ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติ ขยายลิ้น ความแซ่บความนัวตามชอบ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ใส่ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย แค่ปลายช้อนชานี่ พอจะได้กินกลมกล่อมกลมกล่อม น่าอยู่น่ากิน เสร็จเรียบร้อย เดือดพลั่นพล่าน พร้อมตักใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม พ่อแม่พี่น้อง มากินมาอยู่มาแซ่บมานัวนำกันครับ แกงเห็ดฟาง แกงผักหวาน
ก็มีแล้ว
ว้าว รสชาติเรียบรวมๆ แกงผักหวานใส่เห็ดฟาง ปรุงรสตามแบบวิถีบ้านๆ ปาปะขายขวด แซ่บนัวแซ่บนัวนำกัน มาครับผม แซ่บๆ เด้อ จ้ำๆ